ฮัลโหล lifestyle by somsa วันนี้ช่างซ่าจะมาแนะนำ แนะนำงาน แนะนำงาน เสื้อเก่านะคะ มาเลาะ เลาะแล้วเราไปปัก เราไม่จำเป็นต้องเลาะไปหมด ไปหมดนะคะ เราเลาะแค่ที่เราจะเอาออกแล้วเราก็ปักนะคะ แต่มีถ้าสมมติว่าถ้าเอาออก ถ้าตัวหนังสือติดกันนะคะ ก็ให้เลาะหมดนะคะ แต่ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมุติว่าตัวหนังสือห่างกันหรือเป็นคนละสเต็ปเราก็ เราก็ไอ แยก ท่านท่านจะ โทรหานะคะ เนี่ยค่ะ อย่างสมมติว่าถ้าถ้า ถ้าจะไปปักสองเจ็ดสองสามนี้ใช่ไหมคะ กับคำว่ากิเลน อ่าช่างซ่าได้รับงานมาบอกว่าให้เปลี่ยนแต่ตัวเนี้ย นะคะ ถ้าเราจะเลาะให้เราเลาะแต่ตัวนี้นะคะ ตัวรหัสมานะคะ แต่ตัวอื่นที่อยู่ใกล้เคียงอย่าเลาะนะคะ บางคนจะไม่เข้าใจอะค่ะว่า ถ้าสมมุติว่าเลาะใหม่ก็คือเลาะใหม่หมดแล้วปักใหม่หมดไม่ไม่ใช่นะคะ เอาจุดไหนจุดหนึ่งถ้าลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าชื่อ ชื่ออ่านักเรียนน่ะ สมมุติว่าอ่าเขาเอาแต่ เขาเอาแต่ไอ้นามสกุล เขาเอาแต่นามสกุลแต่ชื่อยังอยู่ แต่ก็ต้องเลาะทั้งชื่อทั้งนามสกุลนะคะ ให้เป็น แล้วก็ แล้วก็จะปักเป็นทั้งชื่อนามสกุลใหม่นะคะ แต่ลักษณะเนี้ยมันเป็นตัวตัวเนี่ย อีเลนสองเจ็ดสองสามเนี่ยให้เราเลาะแต่จุดนี้ออกนะคะ ถ้าโฟกัสแต่อันนี้เอาไว้ อันนี้เอาไว้นะคะ เพราะว่ามันคนละตัวกัน คนละสีก็ไม่เป็นไร อันนี้สีเก่า สีเก่า อันนี้เพิ่งไปปักใหม่นะคะ แต่จะมาบอกเทคนิคว่าเวลาลูกค้าเขาไม่เอาอันเดิมอ่ะ อันเดิมจะเป็นหมายเลขตัวใหม่ ตัวตัว อันนี้สองสองเจ็ด อัน อันเก่ามันเป็นสองสี่อะค่ะ อันนี้จากสองนี่ก็เป็นสองห้าอะไรเงี้ย คือเขาต้องการเอาตัวนี้ออกก็ให้เลาะแต่ตัวนี้นะคะ อย่ามาเลาะพวกนี้พวกนี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันสามารถปักได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเลาะหมดนะคะ นี่แหละค่ะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย ถ้าเป็น ถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นลักษณะ อ่ะ เปลี่ยนชื่ออย่างเงี้ย อ่า น้องให้พี่ พี่ให้น้องอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าตัวเนี้ย นามสกุล เอ่อ นามสกุลเดียวกัน แต่ชื่ออะ แต่ชื่ออะ คนละชื่อ เขาต้องการเปลี่ยนแต่ชื่อเขาว่าอย่างเงี้ย ให้เราเลาะออกทั้งหมดนะคะ เพราะว่าเราไปเวลาเข้าเครื่องปักมันจะได้ปักได้ยาวมาเนี่ยค่ะ นะคะ ระยะสั้นไม่สะดุดเอ่อไม่สะดุด นี้นะคะ ให้ให้เลาะทั้งชื่อทั้งนามสกุลแล้วก็ปักใหม่ไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือวิธีเลาะ ผ้าเก่าผ้าเก่าอ่าพี่ให้น้องอะไรเงี้ยค่ะ พวกอ่า เพื่อนให้มาอีกทอดนึงเวลามาเลาะนะคะ อันอย่าไปเลาะหมดนะคะ ให้เลาะแต่จุดจุดของของเขานี่ก็พอค่ะ จุดจุดที่จะเอาออกอะค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าข้างหน้าเป็นแบบเดียวกัน เราก็ต้องเอาออกหมดนะคะ แต่ในเคสนี้นะคะ ถ้าอ่าตัวหนังสือระดับเดียวกันนะคะเอาออกหมดนะคะ แต่เผอิญไอเนี้ย ตัวหนังสือใหญ่แล้วมันคนละเลเวลกัน ก็เลยเอาแต่ตัวนี้ออกได้ ตัวนี้ไม่ต้องเลาะ นะคะ เนี่ยเห็นไหมตัวเนี้ย ตัวนี้ชื่อของของของคนละชื่อแต่นามสกุลพี่ให้น้อง เราก็เลาะออกหมดแล้วก็ปักใหม่นะคะ มันจะได้เป็นคล้ายๆกับ ปักปักจากอ่าคอมพิวเตอร์อะค่ะ มันจะได้เป็นแนวเดียวกันนะคะ นี่บอกเทคนิควิธีอ่า วิธีอ่าเลาะเสื้อเก่านะคะ ว่าเลาะอะไรมั่ง บางคนจะไม่เข้าใจเขามาบอกให้เลาะเลาะหมดเลยก็ไม่ได้นะคะ ถ้า การเลาะก็เหมือนกันให้ระวังนะคะ เนี่ยซังซ่าเลาะให้เขาเนี่ยซังซ่าไม่เห็นไหมอันใหม่นะอันเก่ามันก็จะยุ่ยยุ่ยอันนี้ซังซ่าเลาะแล้วไปปักใหม่ การเลาะเนี่ยต้องระวังนะคะ อุปกรณ์เลาะผ้าซังซ่าก็ทำคลิปไปแล้วล่ะ อ่า มันจะเป็นอ่า เข็มแล้วก็ คีมหนีบออกนะคะ วิธีเลาะผ้าอย่างคุณแม่ผู้ปกครองอย่างเงี้ยอ่าพี่ให้น้องน้องให้พี่อย่างเงี้ยค่ะ พอมา ขาดหมดซังซ่าต้องมาปะก่อนแล้วก็ค่อยเลาะให้ละเอียดให้ลูกค้า มันจะต้องมีอุปกรณ์นะคะ ก็จะมี ที่เลาะมีขีมีแหนบค่ะแหนบดึง แหนบดึงแล้วก็กรรไกรตัดขี้ด้ายอะค่ะ มันจะมี เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะวิธีเลาะ มันจะมีเส้นขาวๆเห็นไหมคะ สังเกตมันจะมีเส้นขาวซึ่งตึงตึงไว้สำหรับอ่า อ่าเข็มไปนะคะ เวลาเลาะให้เลาะให้เอาอ่า อะไรแหลมๆอะค่ะ กรรไกรตัดด้ายอะให้ตัดเส้นขาวเนี่ยค่ะ ยาวมานี่นะคะ เส้นขาวก่อนนะคะ เส้นขาวอยู่ข้างหลังนี่แหละ เนี่ย เส้นขาวเสร็จแล้วเอาคีมนะคะ พอเราตัดเส้นขาวข้างข้างหลังเสร็จ เราเอาคีมคีมที่เป็นหนีบไอ้นี่เราอ่ะ อ่า คีมอะค่ะไอ้ไอ้คีมที่สำหรับถอนขนรักแร้หรือขนคิ้วเราอะนะมาดึงออก ออกง่ายค่ะ ไม่ต้องไปใช้มีดนะคะ เนี่ยมันจะมีเส้นขาวๆแค่ยึดเฉยๆค่ะ เนี่ยเส้นขาวๆสังเกตนะ เส้นขาวๆตัวเนี้ย เสร็จแล้วเราตัดเส้นขาวออกให้ขาดหมด เราก็เอาคีมมาดึงออกทางนี้เลยนะคะ ไม่ต้องไปใช้ ไม่ต้องไปใช้อ่า มีดใช้อะไรให้ขาดให้พรุนมานะคะ นี่แหละ แล้วผ้าไม่ขาดด้วยนะคะ เส้นขาวข้างหลังค่ะ เจาะให้ขาด เจาะให้ขาดแล้วก็ อ่า เอาคีมอ่ะ คีมที่ถอนขนเราอ่ะ เอามาคีบข้างหน้าออกได้เลย เนี่ยค่ะ ไม่ต้องไปใช้มีดพรุนมาค่ะ ไม่ใช่อะไรหรอก อัน อันเจ้าไหนเจ้านั้นเวลาอันมาให้ช่างอ่า อันโอ้ยช่วยหน่อยที่มันพรุนไปหมดแล้วเนี่ย เห็นไหมคะ นี่แหละขั้นตอนที่ว่าทำไมอ่า เวลาเลาะเสื้อขาด เพราะไม่รู้เทคนิคค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ See you next to see you next clip นะคะ แนะนำเทคนิคและ ดี ไอ วาย ค่ะ